ตื่นไป ครับเข้ารายการแล้วพี่จ๋า
ครับสวัสดีครับโอ้ข่อยคือไหวหลายเทียแต่ผู้ใหญ่ทอดข่อยหลงนะครับพี่น้องครับมาพอกันช่วงที่สองของรายการเสียงชนบทไทยช่วงที่สองนะครับบ่มีตาผมจ่าพงกับจ่าเถาะแต่เฮามีพี่น้องมายามซึ่งเป็นพี่น้องเกิดอยู่คนไทยนะครับผู้หนึ่งเกิดอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอีกผู้หนึ่งเกิดอยู่กรุงเทพนะครับแต่ว่าไปประกอบอาชีพอยู่ที่ประเทศฮ่องกงในเมื่อประเทศไทยมีความเดือดร้อน
เหลือเหลือเหลือ
เขาเหล่านี้ถือว่ามีจิตสำนึกในความเป็นคนไทย ไม่ลืมแผ่นดินเกิดไม่เคยลืมแผ่นดินแม่ทุกคนประกอบธุรกิจ บอกง่ายๆก็คือมีอยู่มีกินทุกคนแต่ว่าอดรนทนบ่ได้ต้องออกมาซอยลุงกำนันสุเทพ เป็นอย่างคือมาซอยลุงกำนันสุเทพเดี๋ยวผมที่สัมผัสเพิ่นพี่น้องครับไปพบกับนางสาวบังออนธรรมสอนนะครับสวัสดีครับพี่บังออนครับอาจารย์บังออน
ครับพี่บางอ่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับ
แล้วก็คุณนพสิทธิ์ตั้งจิต กิตติพงศ์
ครับ
นะครับสองท่านนี้ให้จ่าเถาะสัมผัสก่อน
ครับ
นะครับอาจารย์บังออนเดินทางมาถึงตั้งแต่
เอาอู้กับเมืองเนาะ
ครับให้แนะนำตัวก่อน
มัน เจ้า ข้าเจ้าชื่อบางออนธรรมสอนนะเจ้าตังฮ่องกงเปิ้นฮ้องว่าครูตู่นะเจ้าวันนี้ได้มาร่วมรายการเสียงชนบทไทยนะเจ้าก็ขอสวัสดีไปกับพี่น้องชาวไทยที่ดูรายการ Blue Sky ทั่วโลกเลยเจ้า
ครับ บัดนี่ พี่น้องอยู่ทางฮ่องกงพี่บังอ่อนครับพี่น้องอยู่ทางฮ่องกงนี่หลายบ่ประชากรอยู่ทางฮ่องกงคนไทยที่เอาเฉพาะคนไทยอยู่เขตพียูนะ
เอาคนไทยตึงหมดเลยนะเจ้ามีคนอยู่สองหมื่นประมาณ
ครับ
สองหมื่นแปดพัน คนนะเจ้านี่เป็นคนไทยนะเจ้ามีหลากหลายอาชีพเลยนะเจ้า
ครับ หลากหลายอาชีพแล้วก็พากันจัดกิจกรรมอยู่ฮ่องกงคู่ขนานกับกกปสลุงกำนันมาตลอด
แม่นเจ้าเพราะว่าตีฮ่องกงนะเจ้าพี่น้องเจ้า มีตึงกลุ่มเสื้อแดงเนาะแล้วก็กลุ่มฮักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะเจ้าทีนี้พอบ้านเมืองเฮาเป็นอย่างอี้แล้วเนี่ยกลุ่มฮักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะเจ้าก็เลยออกมารวมตัวกันนะเจ้าเพื่อที่จะแสดงออกถึงจุดยืนว่าเฮาเลือกข้าง
ครับ ครับ
เฮาไปอยู่ตังกลางเฮาบ่เอาละโลกสวยนะเจ้า
ครับ
เฮาเลือกข้างข้างไหนล่ะก็คือข้างไหนตี้เปิ้ลฮักชาติตั้งข้างไหนที่เปิ้ลฮักพระมหากษัตริย์เฮาอยู่ตังหันนะเจ้าและอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
การที่คนไทยไปอยู่ในฮ่องกงเนี่ยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยบ่สามารถที่จะย่างให้เปิ้ลได้อยู่ได้กินนั่นแสดงว่าเปิ้ลถูกยัดเยียดความตุกความยากไว้ให้เจ้า
ครับการดำรงชีวิตอยู่ประเทศอยู่ฮ่องกงนี่กับอยู่ประเทศไทยนี่แตกต่างกันบ่ครับพี่บางอ่อนครับ
แตกต่างกันขนาดเจ้าต้องปุ้นนะไออย่างก็คล่องแคล่วนะเจ้าบอกว่าการเดินทางบอกว่าเป็นรถเป็นการซื้อกินซื้ออย่างนะเจ้าค่า
ดีเบิด
ค่าครองชีพนี่นะ เหมาะสมแล้วก็สมดุลกับรายรับที่เราได้นะเจ้า
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันยังเติมเห็นน้อยประเทศฮ่องกงนี่เปิ้นบ่มีคอร์รัปชันนะเจ้าเจ้าพงจ่าเถาะ
ได้ข่าวว่า อยู่ฮ่องกงเนี่ยนะครับเป็นเขตฮ่องกงขึ้นกับประเทศจีนใช่ไหมฮะ
เจ้า
นะครับอยู่ใกล้ๆกับไต้หวันไหมพี่
อยู่
แล้วก็ถือว่าเขา ในการปกครองเขาใช้ระบบรัฐสวัสดิการไหมพี่ เขามีการช่วยเหลือดูแลยังไง
มีเจ้า อ่าต้องปุ้นนะเจ้าโดยเฉพาะเอาช่วยเหลือง่ายๆก็คือว่าเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์นะเจ้าเปิ้นจะเอามาคืนสวัสดิการให้กับ คนของเปิ้นแม้กระทั่งตัวปี้เองนะเจ้า ก็ยังได้รับสวัสดิการเพราะว่าปี้เนี่ยอยู่ปุ้นเมินจนเป็นคนที่ได้ ไอ ดี card ที่ปุ้นแล้วนะเจ้าได้บัตรที่ปุ้นนะเจ้าเปิ้นก็เลยให้สวัสดิการอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลเนี่ยถ้าของหลวงนะบอกว่าจะเป็นภัยก็แล้วแต่นะเจ้าเขาเสียเต้ากันหมดแล้วเสียถูกตัวนะเจ้าเป็นรายวันสองก็คือเขาเอาง่ายๆนะเจ้ามากรุงเทพเนี่ยกว่าเขาจะได้ปอดอย่างอี้นะเจ้าเขาต้องมาสวนลุมแต่ที่ปุ้นนี่บอกว่าจะเป็นตึกไหนทุกบ้านนะเจ้าเปิ้นจะมีสวนยอมไว้ฮื้อนะเจ้าสำหรับให้คนออกกำลังกายนั่งพักผ่อนนั่นคือเปิ้นเอาเงินจากภาษีของประชาชนเอามาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้ฮื้อเจ้า
หมายถึงนักการเมืองฮ่องกงเนี่ยเขาไม่มีการทุจริตไม่มีการคอร์รัปชัน
โอ้กฎหมายเปิ้นแหงกฎหมายเปิ้นแหงแทบบ่มีเลยเจ้า
มีก็มีน้อยใช่ไหมฮะ กฎหมายศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดเนอะ
การบังคับใช้กฎหมายก็สุดยอด
แน่นอนเลยเจ้ากฎหมายนี่บ่ต้องบ่ใจว่าตัวใจนักการเมืองบ่ใจนะเจ้ากฎหมายคือกฎหมาย
อาจารย์ตู่ครับอยากถามอีกประเด็นหนึ่งคือว่า กระแสสังคมทุกวันนี้โด่งดังไปทั่วโลกคนฮ่องกงจริงๆเนี่ยคิดยังไงกับตระกูลชินวัตร
เอาอีเนาะเอาง่ายๆเนาะป้าแม่พี่น้องเนาะเขาบ่ต้องไปอู้แบบสูงเลยเอาง่ายๆว่าเขาขึ้นรถแท็กซี่นี่นะ ถ้าคนขับรถรู้ว่าเขาเป็นคนไทยนะเจ้า เขาจะถามเลยว่าพ่อมันเป็นยังไงพ่องนี่อันตังปูนเปิ้นฮ้องจื้อคุณยิ่งลักษณ์ว่าไอ้ยิ่งหลอก
ยิ่งหรอก
ยิ่งหลอก ไอ้ล็อกผาภาษากวางตุ้งนี่แปลว่ามันตกลงไปนะมันลงไปนะไอ้ยิ่งหลอกแต่ว่าบางคนก็ฮ้องไอ้ยิ่งไหล
อยากให้พี่
ก็ยิ่งร้ายไง
พี่บังออนล่องเว้าบรรยากาศเมืองไทยสั้นๆนะครับทักทายพี่น้องชาวฮ่องกงจักหน่อยนะครับ
พี่น้องชาวฮ่องกงคะ
หมอครับเอาเอาเอาเป็นภาษาจีนภาษากวางตุ้งครับ
เอาเอาภาษาเอาภาษากวางตุ้งเลยบอกเอา อันก็ โจซันโจซันกอกไว้อ๋อยี่ก้าแล่อ๋อจี้โตเยาตี้แห้งกองกระผังเยาแล เจ้าไทยกันก็กอ ไทยกอกกระตินสีสอยีและจี้โตว่ากำหยัดและอ๋อเตไฮแห้งกองปะกอและกอเหลไทยกอกติ้มกายอ๋อเตกอเหลไทยกอกยันไหวและอ๋อเตและกอเหลซีไว้กะซีไว้ก็กออาทักษิณ ซีไว้ก็กออายิ่งหลอกยันไหวเคยเตะเหลิงก็จันไห่ท่าวัว
ยุ่งจริงจังไปไปเจียงจงจุย เราจะเป็นบอกคือแบบผมก็บอกบอกคือเอาแปลด้วยครับ
แปลแปล พี่ออนครับแปลเป็นไทยหน่อย
แปลนะคะ
อาจารย์ตู่ครับแปลด้วยครับ
ครับ
อ่ะ แปลไปนะเจ้าก็คือว่ามีคนฮ่องกงหลายคนเปิ้นจ้างคนไทยที่ฮั่นเนาะแล้วเปิ้นก็จะพอบางทีเปิ้นพออ่านตังอินเทอร์เน็ตกับลูกจ้างเปิ้นนะเจ้าก็บอกว่าที่มาวันนี้เนี่ยมาไม่หยังมาเพราะว่าเฮามาชุมนุมกันเพื่อขับไล่ทักษิณเพื่อขับไล่ยิ่งลักษณ์เพราะว่าสองคนนี้เป็นโคตรโคตรโคตรโกงคอร์รัปชันเลยนะเจ้า
อ๋อนี่แปลเป็นไทยแล้วครับมาหอดคุณตายหลงบัดนี้ครับผมก็อยากถามว่าไปอยู่ฮ่องกงจักปีแล้วครับไปอยู่ฮ่องกงกี่ปีแล้ว
นี่แหละจ้าทอครับ ครับ
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีเติบโตอยู่เมืองไทย
ครับ
ครับแล้วก็ไปแต่งงานมีลูกมีเต้าอยู่ฮ่องกงแล้วก็เป็นคนสองประเทศ
ครับ ครับ
ครับไทยกับฮ่องกงแล้วก็ผมโอ้สองสัญชาติแล้วผมก็อยากจะถามว่าครับระหว่างอยู่ประเทศไทยกับอยู่ฮ่องกงเนี่ยอย่างไหนมีความสุขกว่ากันอย่างไหนดีกว่ากันสองประเทศนี้
ครับสองสัญชาติครับ ดีคนละอย่างนะ
ดีคนละอย่างเอาเอาอย่างดีประเทศไทยเราก่อน
ประเทศไทยเราใช่ไหม
ครับ
ถ้านักการเมืองไม่โกงชาติบ้านเมืองนะครับประเทศไทยจะน่าอยู่ที่สุดในโลกนี้นะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับธนาคารเมืองเป็นคนซื่อเป็นคนตรง
โอ้โห
ครับ
ประเทศไทยสิเป็นประเทศที่น่าอยู่
ฟังไว้เด้อพี่น้องเสือแดงเอ้ย
ที่สุดในโลกนี้แล้วครับ
ครับ
ฟังไว้เด้อพี่น้องชาวอีสาน
ครับ
อบอุ่นนะมีทุกอย่างผลไม้ข้าว
อุดมสมบูรณ์
ปลาปาล์มยาง
ครับผม
ฮ่องกงไม่มีอะไร
ครับ
ครับ
ทำไมฮ่องกงน่าอยู่และดีกว่า
ครับนาอยู่แบบใดครับฮ่องกง
ไม่มีการโกงกินคอร์รัปชัน
ครับโอ้
ตำรวจคุณจะไปเลี้ยงข้าวเขาสักจานหนึ่งเขาก็ไม่กิน
เขาบอกกินบอกคือตำรวจไทย
ใช่ครับ
ตำรวจ
ไม่มีการรับสวย
ไม่มีครับ
ฟังเด้อตำรวจไทยเอ้ย
ประชาชนเมาเดินไปเจอตำรวจด่าตำรวจตำรวจที่นั่นจะเดินหนีเลยครับ
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นบ้านเรา
โดนจับ
พาเข้ามุม
ครับ
เออครับผม
พาเขามุมเลยตืบ
ตืบเลย
ครับขอเบอร์โทรและโทรไปเลี้ยงข้าวอีกต่างหากด้วยนี่คือตำรวจไทย
พี่ไต่หลงไปอยู่สิบกว่าปีนะครับเพชรจังไดจังเข่าเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินส่งเสริมหรือรัฐสวัสดิการอาจารย์บางอ่อนไปอยู่ยี่สิบกว่าปี
อยู่สิบแปดปีเจ้า
อยู่สิบแปดปีพี่ใต้หลงอยู่สิบกว่าปีนะครับอยากให้พี่ใต้หลงเว้าภาษาต่างประเทศภาษาบ้านเพิ่นทักทายพี่น้องเจ้าบาทนะครับ
อ่าโจซัน
อ่าได้ถ้าได้ก็เท่านั้นแหละครับ
เออ <laughs> เอาสวัสดีพี่น้องฮ่องกง
อ่าสวัสดีค่ะโจซันอ่าฉันชิดฝั่งเยาอ่าฮ่องกงยัน
ครับ
ครับห้อยซ้ำห้อยซ้ำโอเคนะครับ
ครับผม
เว้ยผมมันได้สองคำหนึ่งตัวภาษาจีนคงได้ตั้งหีเห่าท่อนเดียวเนี่ยอื่นบ่ได้จังเบียดมา
<laughs>
ได้เท่านั้นตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวผมจะถามบาดนี่คือจังไหนจังพากันกกปสจังร่วมตัวกันเป็นกกปสฮ่องกงคือตื่นโตคือบ่พากันอยู่ฮ่องกงแบบสบายครับการเมืองเขาก็บ่ขี้โกงอยู่ดีกินแซ่บแม่นบ่
อ่า ตัวเองก็มีเงินเดือนอยู่ตรงโน้น
ตัวเองก็มีเงินเดือนมีสวัสดิการคือจังไหน
ธุระก็ไม่ใช่
โอ
ธุระก็ไม่ใช่
้ ยจ่าพงจ่าทอก็ได้เนาะ
ครับ
ไผจะไปอดได้เหรอคนไทยออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองอย่างอี้และแหมอย่างหนึ่งคนฮ่องกงตังปุ้นนะพี่น้องเจ้าใจเปิ้นมาเพ่มดนะ
ครับ โอ
แต่ว่าเปิ้นยังมาบ่ได้กันเพราะว่าเปิ้นยากการยากงานที่มานี่ก็คือว่าเขาบ่สามารถจะเป็นนักรบหน้าจอได้
้
ครับ
ครับ
แล้วก็มีพี่ๆน้องๆกปปสฮ่องกงนะเจ้าเปิ้นก็จะพยายามเนี่ยช่วยกันส่งเงินกันมานะเจ้าเฮาก็เป็นตัวแทนสองคนเนี่ยเอากระป้ากัน
ครับ
ฝากมากับผมเที่ยวแรก
มา แมนแปดหมื่นปลายเจ้า
แปดหมื่นสามพันเศษ แล้วก็จัดกิจกรรมมาแล้วกี่ครั้ง
โอ้จัดกิจกรรมนี่นักเน้อนะเจ้าจัดกิจกรรมควบคู่ขนานไปหนาลุงกำนันเป่านกหวีดเขาก็ออกมารวมตัวกันเนาะคุณไตรลงเนาะแต่ล่าสุด
ครับ
ไม่ได้หยุดเลยครับ
นี่ จัดกิจกรรมใหญ่เลยนะเจ้ากิจกรรมประเทืองปัญญาคือกับพี่น้องชาวไทยในฮ่องกงนะเจ้าโดยการเจิญจ่าพงเนี่ยเจ้าไปเป็นวิทยากรไปเป็นคนอู้นะเจ้าหัวข้อก็คือการปฏิรูปประเทศไทยคืออนาคตใหม่ของลูกหลานไทยนะเจ้า
ครับ ครับ แล้วก็มีแรงต่อต้านไหมจากคนแสดงไหนๆบอกว่าคุณทักษิณเที่ยวไปเที่ยวมาฮ่องกงดูไบแล้วก็มีริ้วล้อเสื้อแดงเยอะมีการต่อต้านมีการคัดค้านมีแรงเสียดแรงสีแรงท้านบ่ครับอาจารย์ตู่ครับ
เจ้า อ่า โอ้ แรงเสียดแรงสีนี่นักเหมือนกันนะเจ้าแต่ว่าจะออกมาในรูปแบบของการเสียดสีตังอินเทอร์เน็ตตัง Facebook ออนไลน์เนาะ
ครับ
ครับ
ย่าคือเขาเขาเนี่ยได้รู้ว่าแต่แต่แล้วเนี่ยพี่น้องคนไทยที่อยู่ในปุ้นเนี่ยเปิ้นเป็นเสื้อแดงก่อนนัก
ครับ
แต่เปิ้นเป็นเสื้อแดงแบบแบบอย่างอ๋อแบบว่าจับกลุ่มเซตเปิ้นก็หนีกันไป
ครับ
ครับ
เปิ้นจะบามาแบบมาสู้กันอย่างที่ว่ามายิงกันขว้างระเบิดกันเพราะไอ้อย่างเพราะกฎหมายตั้งปุ้นเปิ้นแห้ง
กฎหมายเข้มแข็ง
เข้มแข็งไผ่ตีกันนี่ยับเลยนะเจ้าพี่
ครับ
ถ้า
สรุปแล้วเสื้อแดงระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงที่สนับสนุนคุณทักษิณและคนที่สนับสนุนมวลมหาประชาชน
น้องเจ้า โอ้
ฝ่ายไหนเยอะก็กันครับ
ยังอีอู้เลยเต็มปากเนาะน้องไตลงเนาะคนที่สนับสนุนลุงกำนันสุเทพสนับสนุนมวลมหาประชาชนก็คือคนที่ฮักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนักเหลือเจ้าต้องบอกเลยว่านักเหลือนักเหลือหลายเต้าที่อยู่ในฮ่องกงนะเจ้าจ่าพงก็หันมากับตาแล้วเนาะ
ครับ ครับผมไปเห็นแล้วเห็นมากับตา
ครับ
แล้วก็ผมไปมีพี่น้องแสดงไปสี่หาคนแต่ว่าเพิ่นกับบ่เว้าอีหยังกลับไปนั่งฟังซื่อๆแต่ว่าก็ต้องชมเชยปรบมือให้คนแสดงอยู่ฮ่องกง
โอ้
ตะกี้หลายแต่ว่าเดี๋ยวนี้เมื่อนั้นพวกเขาไปมีร้อยกว่าแต่ว่าทางเขามีบ่เกินสิบหรือยี่สิบตามที่ผมเบิ่ง
แม่นเจ้า วันนั้นเสื้อแดงก็เข้า
เข้ามา
เสื้อแดงก็เข้ามาฟังจ่าพงเหมือนกันนะพี่น้องเจ้าเปิ้นส่งตัวแทนมาสามคนเปิ้นนั่งไปทีแรกเปิ้นมานี่หน้านี่ตึงจึงบึ้งเนอะหน้าบึ้งเลยเนอะ
ทานหมด
ไปไปมามาจ่าพงอู้ตบมือล่มล่มล่มว่ะชอบใจว่ะจ่าพง
ตอนแรกอยากแอนตี้นะครับมีการแอนตี้อยู่มาแล้วทำไมมาด่าคนอย่างง้นอย่างนี้อยากให้คุณตายหลงนะครับฝากไปถึงพี่ถึงน้องนะครับคุณตายหลงเป็นคนจังหวัดไหนนะครับฝากไปถึงพี่น้องจังหวัดนั้นแล้วก็ฝากไปถึงคนไทยที่อยู่ฮ่องกงนะครับเชิญคุณตายหลงครับ
เจ้า
ครับที่เมืองไทยนี่นะครับพี่น้องผมทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวนะฮะ ตระกูลผมนี่นะครับ จะเป็นตระกูลที่รักชาติ
ครับ
รักในหลวง
ครับ
รักความถูกต้อง
ครับ
ครับ
ครับและที่ฮ่องกงเนี่ยเสื้อแดงเยอะจริงๆครับ
ครับ
แต่เราไม่กลัวนะฮะ
ฮะ
เสื้อแดงที่นู่นจะมาทำร้าย
เราไม่ได้
ไม่ได้เหมือนเมืองไทยครับ
ครับ
ใช้สิทธิ์ได้แต่ทำร้ายไม่ได้
ครับ
ไม่กลัวหรอกครับ
แล้วแล้วเขาบินมาว่าบาดนี้เพราะว่าเสื้อแดงจัดเมื่อวานนี้เขามาเหมือนเราไหมเสื้อแดงนี่คิดว่า
น่าจะไม่มีเลยนะ
น่าจะไม่มีใช่ไหม
เพราะอะไรถึงไม่มี
เรามา
เพราะอะไรถึงไม่มีเพราะอะไรแสดงไม่มา
มาด้วยใจมาด้วยใจ
อ๋อ
ครับ
มาด้วยใจกับมาด้วยจ้าง
เออ
ครับ
มันไม่เหมือนกันครับ
ครับโอ้แดงฮ่องกงถ้าจ้างมันก็หลายตังค์เหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ ครับผม
ครับ พวกนั้นพวกนั้นเขา
นี่แหละครับพี่น้อง
เขาสู้นะ
ครับ
แต่เขาไม่ฟักตังค์
โอ้สู้แต่ไม่ควักตังค์
ครับผม ก็คือคือระบอบทักษิณนะครับก็คือหนึ่งคุณทักษิณให้เงินริวล่อให้เงินแกนนำมา
ครับ ครับ
แกนนำก็มาร่วมจัดกิจกรรมแต่ฝ่ายมวลมหาประชาชนให้พี่น้องดูเอาผมไม่อยากขี้คุย
ครับผม
นะครับให้พี่น้องเบิ้งเอารถครับมันพิสูจน์ได้เพราะว่าพวกผมเคยอยู่แสดงมาก่อน
ครับ แมน
เงินทั้งนั้นในการจัดกิจกรรมแต่มาอยู่ฝ่ายนี้นะครับไม่มีเงิน
ครับ
ทุกคนนะครับลงทุนด้วยเงินเจ้าของเองนะครับพี่ใต้หลงครับอาจารย์ตู่ครับ
ครับ แล้วผมจะขอถามอีกนิดนึงบอกว่าถ้าเกิดว่าลุงกำนันเป่านกหวีดครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจะกลับมาอีกไหมครับ
น่าจะมานะน่าจะมาเยอะโดยเฉพาะพี่ตู่นี้ต้องมาก่อนอยู่แล้ว
น่าจะมา โอ้
และ ที่ขาดไม่ได้เลยที่ ต้องชื่นชม ทีมงานเรานะ
ครับ
ครับกปปส
ฮะแกนแกนนำเรานะครับ
ครับ
ก็คุณนุ้ย
มีใครมั่งอยู่ที่ฮ่องกงมีคุณนุ้ยมีพี่ต่อยพี่อะไรมั่ง
พี่อาทิตย์
พี่อาทิตย์
เดี๋ยวให้ พี่สาวพูดดูกันนะฮะ
เชิญเชิญพี่ตู่ครับ
ครับ
มีนักนะเจ้า แต่ว่าเฮาเนี่ยจะมีทีมทำงานกันเนาะนะเจ้าสิบคนนะที่ถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะเจ้า
ครับ ครับ
ครับผม
เนาะที่เฮาช่วยกัน แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ช่วยกันหมดนะเจ้า ก็จะมี คุณนุ้ยนะเจ้า
ครับ
ก็จะมีคุณอาทิตย์นะเจ้า ก็คือตอนนี้เปิ้นฟังรายการอยู่เฮาเอ่ยชื่อเปิ้นนะเจ้า
ครับเฮ้ยผมก็ได้นั่งรถเบนซ์แล้วเอามาจุยอยู่น้ำเฟซบุ๊กกับรถเบนซ์คุณนุ้ยนี่แหละเนาะ
เจ้า
ครับ
ไม่เป็นรถเบนซ์จ้าพงเนี่ยพี่น้องจะเข้าใจผิดเด้อ
แล้วก็ จะมีครูมุ้ยนะเจ้า จะมีอาจารย์ตุกนะเจ้า อาจารย์ตุกนี่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยฮ่องกงเลยนะ เป็นคนไทยคนเดียวนะเจ้าที่เป็นอาจารย์ที่ฮั่นนะเจ้า
ผมลืมขอบคุณเจ้าของร้านอาหารเมื่อนั้นมีร้านไหนแน่ก่อน
เออ แล้วก็มีน้องกันนะเจ้า มีน้องแพทย์นะเจ้า มีตายลงนะเจ้า มีปี้ แล้วก็มียังมีน้องเอกนะเจ้าที่เปิ้นประสานงานอยู่ที่ฮ่องกงนะเจ้า
แล้วก็ร้านตัดผมพี่เคพี่เค
แล้วก็มี มีปี้แดงนะเจ้า
ครับผม
แล้วก็มีร้านตัดผม
พี่โค้ด
นะเจ้า แล้วก็มีแหมลายร้านไทยนะเจ้าที่ร้านอาหารไทยที่ปูนนะเจ้าเปิ้นสนับสนุนหมูเฮานะเจ้า
ครับ
แล้วก็มีพี่น้องกับปปสแหมประเดี๋ยวนี้เฮามีสมาชิกถึงสองร้อยเก้าคนแล้วนะ
ทราบข่าวมาว่าอาจารย์ตู่ไปประเทศอะไรนะ เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
ไปที่ไหนดีหามันไปหลายอะเนาะ
ที่ให้ผมประชาสัมพันธ์ที่ที่เขาจัดที่
อ๋ออันนั้นเยอรมันเนาะเจ้าเนาะ
เยอรมันใช่ไหมฮะ
เยอรมันอันนั้นเครือข่ายเจ้า
เครือข่ายเพราะว่ากปปสเยอรมันนี่ก็เข้มแข็งใช่ไหมฮะ
เข้มแข็งเจ้า เข้มแข็งเพราะแล้วเห็นอย่างหนึ่งคนตังยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ย คนไทยที่อยู่ตังปุ้นเนี่ยเปิ้นเป็นคนที่มีอยู่มีกินนักเหลือฮ่องกงเพราะฮ่องกงนี่ยังไปเป็นแรงงานอยู่นะ
อาจารย์ตู่คุณทักษิณเขารวยอาจารย์ตู่ก็รู้ว่าเรากำลังสู้อยู่กับระบอบทักษิณนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเงิน แล้วก็นายกรัฐมนตรีรู้สึกว่าหน้าเธอจะหนามากยิ่งลักษณ์ชินวัตรคิดว่าจะสู้เขาได้เหรอ
สตางค์มันไม่ใช่เป็นสิ่งบ่งบอกว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีตังค์ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องชนะทุกสิ่งทุกอย่าง
แมน
คนมีตังค์ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องครอบครองในสิ่งที่ตัวเก่าต้องการ
ครับ
มีตังค์แต่ขาดคุณธรรมนี่ เฮาก็ตึงบ่เอา
แมนครับ
รับรองเลยเจ้าหมู่เฮานี่ข้าเจ้ามาหันอย่างอี้แล้วนี่เขาเชื่อมั่นเลยว่านี่คือคนดีแต๊ๆที่มากินมานอนอยู่สวนลุม
ครับ
นะเจ้าเนาะน้องไตลงเนาะเพราะฉะนั้นคนดีอย่างใดก็ต้องชนะเฮามีคุณธรรมมีเงินล้นฟ้านะยะบดีนะมันก็ตึงมีที่อยู่ที่กินบดเดียวนี่ยังบ่ได้เข้ามาเลยหันเนาะ
ครับ ครับผมแมงวันกระตอมปากครับพี่น้องว่าเป็นข่อยสิได้กินลาบซะบ่นอบ่นี่
ครับ
นั่งจัดรายการอยู่แมงวันกระบินไปบินมาตอมปากโบราณเพิ่นว่าสิได้กินลาบว่าซั่นเพิ่นว่ายิ่งลักสิแพ้ว่าซั่น
แมนอีหลีคือขนาดแมลงก็ยังอดรนทนไม่ได้
<laughs> เอ้า
<laughs> อย่าว่าแต่คนเลยครับเพราะว่าระบอบทักษิณโกงกินแผ่นดินบ่เหลืออีหยังแม้แต่แมลงยามมาขึ้นมันตอมบุญบันเขามาร่วมแสดงออกเนี่ย
เออ ครับ ครับ
อันนี้ก็ร่วมมาตอมปากเจ้าคือกัน
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่แปลงฟันเด้อครับพี่น้องแปลงอยู่ครับอันนี้โบราณเพิ่นว่าเฮาสิได้กินลาบว่าซั่นเพิ่นว่า
นะครับ อ่า ครับผม
ชัยชนะใกล้จะมาถึงแล้วเอาอยาก
บักม่วงบักม่วงไก่ล้นแล้ว
ครับอยากให้คุณตายหลงนี่ฝากบอกอีหยังพี่น้องชาวไทยและก็เชิญชวนพี่น้องคนไทยออกมานํกันเมื่อพ่อใหญ่กำนันเป่านกหวีดครับ
ครับก็อยากให้ มวลมหาประชาชนนะครับที่เป็นคนไทยนะ
ครับ
แต่ยอมรับนะครับเมื่อคืนที่นั่งคุยกัน คนทางภาคใต้นี่หัวใจเกินล้านนะ
ครับ
ครับ มากินมานอนที่นี่ลำบากมากนะฮะ
เมื่อคืนนี้บ่พากันหลับกันนอนครับส่วนพี่บังอ่อนก็มาลุยอยู่หน้าเวทีส่วนคุณตายหลงก็อยู่ด้านหลังเวทีอยู่กับผมครับจนพ่อใหญ่กำนันเว้าแล้วตั้งพากันเมื่อ
ครับ อยากให้ออกมานะครับออกมาร่วมสู้กับ
ครับ
ลุงกำนันนะครับไม่มีอะไรที่จะชนะมวลมหาประชาชนนะครับนี่คือเรื่องจริง
ครับผม
ตั้งแต่ยุคสมัยที่ผ่านมา
ครับ
คือมวลมหาประชาชนนี่คือเจ้าของประเทศตัวจริงนะครับ
ครับผม
ถ้าออกมาเยอะ ชนะแน่นอนครับ
ชนะเร็วพร้อมครับผมตอนนี้ถึงออกมาหน่อยก็ยังชนะอยู่
ชนะเร็วครับ ชนะอยู่
ครับผมแต่ว่าอยากเผด็จศึกเร็วๆก็ต้องออกมากันหลายๆ
ครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าตัวเองจะมีธุรกิจมีกิจการมีเวียกมีงานเฮ็ดญี่ปุ่นก็ตามมากี่ครั้งแล้วมาคนละจักเทือแล้ว
ก็ผม อดีต พันธมิตรเก่านะครับ
อ๋อ
โอ้
ก็มาตั้งแต่สมัยลุงสนธิ
ครับ
ครับ
ครับแล้วเมื่อ ยี่สิบสอง ธันวา
ครับ
ลุงกำนันเป่านกหวีดผมก็มา
ก็มา
ครับแล้วอาจารย์บางออนล่ะครับอาจารย์ตู่ล่ะครับ
ก็สมัยพันธมิตรเหมือนกันนะเจ้า
ครับผม
มีสู้เมื่อใดมาเมื่ออันแต่ถ้าอู้ถึงในช่วงของลุงกำนันนี่นะกปปสนี่นะเจ้าลุงกำนันบอกว่าสู้มาห้าห้าเดือน ข้าเจ้ามาห้าเตี้ย
ครับ
ก็แสดงว่าเดือนละเตี้ยพอแล้วเจ้า
เดือนละหนึ่ง
ครับ
ห้าครั้งนะเจ้าเขาจะใจทุนส่วนตัวตึงมดนะเจ้าออกก้าตัวก้ายังก้ากินยังบปอตะวาเอาสตางค์มาให้ลุงกำนันเปิ้นหน้าห้าขนาดเปิ้นว่าใดเปิ้นว่า
ครั้ง ครับ
หนูจ๋าทำไมเอามาให้เยอะจังเลยอีวะ
โอ้
เอา ไม่ต้องเอามาเยอะหนูเดินทางมาไกลพอลุงกำนันพูดแค่นั้นนะพี่น้อง ควักอีก
ควักอีก <laughs> เออ
อยากบริจาคโอ้ยใจอ่อนใจไวเปิ้นอย่างมาเป็นคนอย่างอี้เนาะนะฮักเนาะ
คุณลุงกำนันบอกว่าเราเดินทางมาไกลนะครับไม่อยากได้นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ใช่
เพราะว่าฝากกับผมมาก็ แปดหมื่นสามพันเศษ
ครับผม
ครั้งก่อนหน้านั้น
ครับอยากให้พี่บังออนเนี่ยฝากถึงพี่น้องชาวเหนือนะครับที่ยังกลับตัวกลับใจขณะพี่บังออนเป็นคนเหนือแต่แต่นะครับไปอยู่ฮ่องกงการยังเสียค่าเครื่องบินมาเองยังมาให้ค่าน้ำค่าเข่ากกปสอีกพี่น้องชาวเหนือล่ะที่ยังหูตาบ่สว่าง
เจ้าวันนี้ที่มาที่สวนลุมนี่นะก็มีหมู่บ้านกปปสเจียงไฮ้นะเจ้ามีกลุ่มเสรีชนคนฮักเจียงไฮ้แล้วมีที่เป็นส่วนบุคคลที่บ่เข้ากลุ่มไหนแหมจัดนักที่เปิ้นมาที่นี่
ครับผม ครับ
แต่ที่เจียงไฮ้นะเจ้ารู้สึกว่า ร้อนแรงขนาดเลยภาคเหนือเพราะหันข่าวแล้วก็เศร้านะนะเจ้าก็อยากให้ฝากข้อความเนี้ยนะเจ้า
ครับ
ไผ่ที่เป็นคนเมืองเฮานะเจ้าที่พอรายการนี้อยู่นะเจ้าขอให้คิดถึงเหตุและก็ผล
ครับ
ถูกความถูกต้องเฮาบ่เอาอย่างนะเจ้าเฮาเอาเพียงแต่ว่าการปฏิบัติ ต่อประเทศชาติของเฮาเนี่ย เฮาเคยมีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเฮาก็จะมีอยู่ตลอดไปนะเจ้า
ครับ
เฮาขอให้ยึดเอาสามสถาบันนี้ไว้ขาดสถาบันใดสถาบันหนึ่งอันนั้นบ่ใจเป็นอาณาจักรบ่ได้บ่ได้ใจบ่ใจเป็นราชอาณาจักรไทยละ
ครับ
นะเจ้า เฮาฮักคนฮักได้นะเจ้าเฮาฮักเปิ้นไปเตอะบ่ได้ห้ามว่าบ่ต้องฮักบ่ต้องเปลี่ยนใจ
ครับ
ฮักไปเตอะแต่ให้แยกแยะว่าฮักก็คือฮักนะเจ้าแต่ว่าความรับผิดชอบของเฮาที่เป็นหน้าที่พลเมืองเนี่ยเฮาจะต้องตอบแทนบุญคุณต่อแผ่นดิน
ครับผม
นะเจ้าตึงบ่ใจห้ามว่าฮือฮักฮักเตอะคุณทักษิณแต่ก่อนเจ้าก็ฮัก
ครับ ครับ
หักให้มีเหตุมีผล
มีเหตุมีผล
ถ้าเขาหักไผ
นะเจ้า
ให้ไปส่วนคนที่เขาหักให้มาเห็นคุณงามความดี
แม่น แม่นเจ้า
ถ้าเรารักใครเราต้องกล้าบอกกล้าตักกล้าเตือน
เจ้า ถูกเจ้าแล้วก็
หนึ่ง
ขออย่างหนึ่งเนอะภาพที่อันกลุ่มแสดงพี่น้องแสดงเจียงไฮ้นะ
ครับ
ที่ไล่ตีที่เนี่ยอย่างคนที่เปิ้นออกมาแสดงจุดยืนความฮักชาตินี่นะ สื่อมันไปถึงทั่วโลกนะเจ้าฮ่องกงก็ไปนะเจ้าหันแล้วเขาก็รู้สึกเศร้าใจเนาะ
ครับ ครับตอนนี้พ่อใหญ่ทักษิณกำลังเบิ่งรายการเสียงชนบทไทยอยู่ในฐานะเป็นคนเมืองเหนือน้ำกันครับฝากอีหยังไปฮอดพ่อใหญ่ทักษิณนะครับพี่บังออนครับ
ครับ เช่นครับ
ถ้าคุณทักษิณอยู่ตอนหน้านะ เขาจะถ้าเปิ้นเจื้อนะเขาจะยอมกราบเปิ้นเลยอะ
<laughs>
แต่กะเขาจะยอมกราบเขาจะบัดได้คิดว่าเขาจังเปิ้นเขาจะไหว้ยกมือไหว้เปิ้นถ้าเปิ้นบอกว่าคือไหว้ตีนอ๋อแล้วก็จะยุดทุกอย่างเขาก็จะไหว้ตีนไหว้ลงไปในพื้นดินพุ่นเจ้าพี่น้องเจ้าเพื่อที่อยากจะให้เปิ้นยุด
ครับ ครับ ครับผม
ยุดทุกอย่างเตอะนะเจ้าเพื่อที่จะได้ให้ประเทศไทยเฮากลับมานะเจ้าแม้กระทั่งขอเกินเวลาแหมน้อยเนาะ
ครับ
ครับ
เจ้าไทยในฮ่องกงแต่ก่อนยุคสิบปีฮื้อหลังเวลาเฮาจัดงานมาอย่างเกี่ยวกับวันป้อนะเจ้าคนไทยออกมาตึงหมด
ครับ
แต่หลังจากนั้นมากลายเป็นว่ามีกลุ่มเสื้อแดง มันเกิดอะไรอย่างขึ้นแต่ก่อนเนี่ยคนไทยในต่างประเทศในฮ่องกงเขาฮักกันแต่บัดเดียวนี้เกิดอะไรอย่างขึ้นจะได้ถึงแยกแยะกัน
ครับผม
นะเจ้า
ครับอยากให้คุณใต้หลงฝากอีหยังไปหารัฐบาลยิ่งลักษณ์และก็คณะรัฐมนตรีรักษาการชุดนี้ครับ
ก็ควรจะถึงเวลาแล้วนะครับ
เออ นั่น
ควรจะออกนะฮะ
<laughs>
ครับเพื่อประเทศจะได้เดินหน้าชาวนาจะได้รับตังค์
แมน โอ้
อืม
ครับ
นี่คือเรื่องจริงนะ
ครับผม
ประเทศจะเดินหน้าชาวนาจะได้รับตังค์
อยู่ ครับ
ยิ่งลักษณ์ออกจากประเทศไทยมือใดครับออกจากรักษาการมือใดหนึ่งแสนสองหมื่นบาทลุงกำนันจัดหาให้ชาวนาทันที
ชาวนั้น ได้ ทันที
อืม นี่
ครับ
ครับออกกันมานะครับเพราะไม่มีอะไร จะชนะมวลมหาประชาชนนะครับ
ครับ
นี่คือเรื่องจริงนะฮะถ้ารักชาติ รักพระมหากษัตริย์ ออกกันมาเถอะครับ
ครับ
ผมอยู่ต่างประเทศ ผมก็จะมาครับ
ครับ นี่ก็คือเสียงจากคุณตายกับคุณพี่บางออนนะครับฝากถึงพี่น้องชาวไทยนะครับขนาดเพิ่นไปอยู่ฮ่องกงสิบแปดปีแล้วแต่ละคนสิบกว่าปีครับในเมื่อเพิ่นเห็นบ้านเมืองวุ่นวายเพิ่นก็อดบ่ล้นทนบ่ได้เพิ่นต้องออกมาซอยกันคนละไม้ละมือแต่ว่าพี่น้องชาวไทยล่ะครับที่ยั่งอยู่ซื่อๆครับที่บอกว่าเป็นกลางที่บอกว่ากูบ่สนใจละบ้านนี้เมืองนี้ไผสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไปครับพี่น้องทนได้จังไดครับพี่น้องฮ่องกงเพิ่นเสียค่าเครื่องบินมากกับบ่หน่อยค่าใช้จ่ายค่าที่พักที่เช่ากับบ่หน่อยครับเพิ่นยังสละเงินส่วนตัวมาพี่น้องอย่าไปเห็นแก่หาแก่สิบให้พี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้ออันนี้พี่บางอ่อนเป็นคนเหนือแต่แต่กับพี่น้องครับเป็นคนเชียงรายเพิ่นก็ยังมาร่วมต่อสู้นำกับมวลมหาประชาชนครั้งนี้นะครับอยากให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา
ครับ ครับ บ่แม่นตั้งแต่คนไทยที่อยู่ในประเทศ
ครับ
นะครับแม้แต่พี่ทิพวรรณนะครับกปปสที่ซิดนีย์นะครับก็กำลังติดตามรายการเฮา
ครับ
เพิ่นก็เข้มแข็งคือกันบ่ว่าจะเป็นกปปสรัฐเวกัสบ่ว่าจะเป็นกปปส เดนมาร์ก
ครับ
คือกันเดี๋ยวนี้คนไทยตื่นโต เพราะว่ามีความหวงแหนฮักชาติฮักแผ่นดินย่านมรดกเนี่ยบ่ตกทอดไปฮอดลูกฮอดหลาน
ครับ ครับผม
นะครับนี่แหละครับที่เฮ็ดให้อาจารย์บางอ่อน นะครับอาจารย์บางออนธรรมสอนและก็คุณตายหลง
ครับ
นะครับคือได้เดินทางมามือนี้นะครับจ้าถออยากให้จ้าถอกับอาจารย์บางออนกับพี่ตายหลงได้คุยกันตามภาษาบ้านเฮาเชิญจ้าถอครับ
ครับมัน มันสิเบิดเวลาแล้วผมก็ขอขอบคุณพี่
เขาสีลวงร้องเพลงชาติพร้อมกัน
ครับผมขอขอบคุณพี่บางออนกับพี่ตายหลงนะครับที่มาออกรายการเสียงชนบทไทยให้ความคิดเห็นพี่น้องทางบ้านได้หูได้ฟังกันว่าความคิดเขาเป็นยังไงเมื่อนี้ขอบคุณพี่บางอ่อนกับคุณตายหลงมากแล้วแต่เฮากับสีเคารพธงชาติพร้อมกันครับพ่อใหญ่จ้า
ครับผม ครับ
เจ้าก็ขอขอบคุณนะเจ้า
มื้อนี้ก็ขอทักทายพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ
อย่าเพิ่มไปใส่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ามาห้องเพลงชาติพร้อมกันนะครับหนึ่งธงไต่รงเขามีสามสีครับพี่น้องครับบรรพบุรุษของเราได้สละเลือดเนื้อเชื้อไข
อ่ะ ยืนตรง
รักษาไว้ชั่วลูกชั่วหลานและสืบต่อไป เพราะฉะนั้นอย่าขี้ข้าร้องเพลงชาติได้ยินเสียงเทียบเวลาแปดนาฬิกาและสิบแปดนาฬิกาให้พี่น้องยืนตรงเคารพธงชาติหนึ่งเขายืนเป็นตัวอย่างให้ฝรั่งชาวต่างชาติเขาเห็นว่า
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เขาหักชาติครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติเพ พระเลิงประเทศชาติไทยตะเวนที่ชัยชัยโย ใช่ ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ